สวัสดีฮะตอนนี้คุณอยู่ในรายการ Minecraft online ตอนนี้คุณอยู่เกม Pixelmon E N S นะฮะ เจ้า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  ตอนนี้ผมก็ได้ได้มาเกินกำหนด คือไม่ใช่ไม่ไม่ได้มีกำหนดอะไรแหละ คือแบบอะไรอะวันนี้คือมีเพื่อนคนหนึ่งแนะนำนะครับ ชื่อว่า
นะ
Pixelmon
สี่ตัวไงทำไงดีอะค้าง
อ่าไม่รู้ช่างเถอะเค้กอะเค้กแค่มันไป
ไม่
เค้กนี่ห้องอะไรอะแกรู้ไหมเนี่ย
ฮะ
ห้องนี้ห้องอะไรแกรู้ไหม
ห้องอะไร
เออลืมไปแกไม่ได้เล่นนี่เนาะวันนี้มีตัวสลับ
อ่าเครื่องค้าง
สลับเกิดถึงหนึ่งตัว
โหลดโปเกมอนค้าง
ถามว่าถามว่าที่มาเล่นเซิร์ฟนี้ได้เพราะอะไร
ต้องรีอีกเลยใช่ไหม
เพราะว่ามีคนแนะนำที่ชื่อ โตโต้ เอ็น ยู เอ็น ซี หนึ่งสองแปดไอหนึ่งห้าแปดหก
ช่องชื่อ
ช่องชื่อ
บอกไปด้วย อะไรวะลืม
ไม่รู้โตโต้ปะ
ช่องมันชื่อ ไม่ไม่ชื่อตอนแรกชื่อ Minecraft Mod แต่หลังๆ ไม่รู้ชื่ออะไร
แล้วถามว่าทำไมผมถึงมีจูไคเวลเจ็ดสิบเจ็ดเพราะว่าผมไปเวลมาโคตรเฮ้ยอะไรอะใครทิ้งอะไรอะน้ำแข็ง แข็งเลยตอนนี้
จะเออโอ้ my god
อะไรหมายถึงน้ำอะแข็งเลย
อ๋อนึกว่าอย่างอื่น
ไอ้ชั่วอย่าคิดอย่างนั้นดิบ้าแล้วของของผมตอนนี้ครับ
เฮ้ยนายเครื่องกูค้างจริงๆนะเว้ย กดห้องท้องทีเดียวค้างเลยอะมันไม่ขยับไปไหนเลยเมาส์ขยับไม่ได้เลย
เออ แล้วเซิร์ฟนี้ก็เป็นเซิร์ฟที่น่าเล่นใช้ได้นะครับ
แต่คุยได้
เนื่องจากว่ามีระบบท่าวิ่ง มีระบบอะไรเยอะแยะ มีมีมีพูดในเกมด้วยนะ อย่างเงี้ยกดตัววี
เปิดเพลงด้วย
เปิดทำไม เดี๋ยวบอกจะ
กดไม่ติด
ตีไง ตรงนี้เป็นที่ฟาร์มเวล ซึ่ง
กดไม่ติดว่ะ
ตรงที่ผมฟาร์มซูไคก็ตรงนี้แหละครับ
อย่ามา อย่ามาเนอะปิดเครื่องแล้ว
โอเคบาย
นอนแล้ว
และผมได้ทำการอะไรบางอย่าง ที่เรียกว่าการเติม ซี ซี ว่าง ลองเล็บอยู่ตรงนี้ ไคโอกา จารอน เลควาซา ทั้งหมดนี้ผมเติมมาทั้งนั้น คือหนึ่งร้อยคือเติมนี้ก็ดีนะครับ คือหนึ่งร้อยบาทจะได้โปเกมอนตำนานหนึ่งตัว คือมันเติมสองร้อยห้าสิบอ่ะ อืมห้าสิบทูอ่ะ จะได้สองร้อยห้าสิบ ซึ่งเติมอะไรอะเออพูดถึงโปเกมอนตำนานก่อน โปเกมอนตำนานพวกเรควาซ่าอะไรพวกนี้ครับ ส่วนใหญ่จะประมาณห้าร้อยทู เอ้ย ไม่ใช่ห้าร้อยทู หนึ่งร้อยทู คือห้าร้อย point คือพอมันมี ร้อย point ปุ๊บ เราก็โอ้ย shit ลืม แป๊บแป๊บขอเรียงคำพูดก่อน โปเกมอนตำนานเกสของในเซิร์ฟนี้มี ห้าร้อย point ต้องซื้อ ห้าร้อย point และเติมหนึ่งและและเติม ห้าสิบ ทูจะได้เอ่อสองร้อยห้าสิบ point คือสมมติเติมเราเติม ห้าสิบ ทูก็จะได้ สองร้อยห้าสิบ point แต่แต่ถ้าเราเติม ห้าสิบ ทูสองครั้งเราก็จะได้เอ่อห้าร้อย point คือเราจะซื้อโปเกมอนตำนานได้หนึ่งตัว แต่มันก็มีพวกเลกิจิกัสเลจิล็อกเลจิไอเลจิสกิลนะฮะที่มันจะแปดร้อย สี่ตัวนี้เลยแปดร้อย ถามว่าตัวผมชื่ออะไร อัปปีอัปปีมากตรงเนี้ย ถามว่าเซิร์ฟนี้นี่มันต้อง สมมตินะฮะอาจจะมีใครมาเล่นแล้วอาจจะบอกว่าทำไมผมจะบินไม่ได้ ทำไมผมเป็นลิซดอนแล้วผมยังบินไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะเนื่องจากว่า เซิร์ฟนี้ต้องใช้ท่าไฟในการบิน นี่ไงที่ผมเลือกซื้อเรควอซ่ามาเพราะงี้และต้องขอบขอขอขอบคุณโตโต้นะฮะที่แนะนำ เลควอซ่า ดูท่าบินเนอะอย่างเท่เหมือนเหมือนคนบินได้โดยไม่ต้องพึ่งอะไรอ่ะ เหมือนใช้พลังจิต เท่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 เนี่ย ข้างนอกนี้มีอะไรไหม เฮ้ยมีแต่น้ำเฮ้ยเฮ้ย จริงอ่ะ และส่วนนี้การดอน ซึ่งที่ผมซื้อการดอนไม่ใช่เลยนะครับ <coughs> จะซื้อให้โตโต้ แต่ปัญหาคือโตโต้พอผมทักไปมันก็ไม่ตอบสักที ผมเลยเอ่อเก็บไว้กะว่าที่จริงล้อมันไปแล้วแหละว่าจะขายแต่ปัญหาคือมันไม่ยอมตอบอะไรกลับมาเลยคือ ผมก็ที่จริงผมก็ไม่กล้าจะขายนะเพราะว่าอันเนี้ยผมกะว่าจะซื้อมาเซอร์ไพรส์มันแต่ตอนนั้นแบบเมื่อวานน่ะเออกำลังคุยกับมันว่าโต้อะเดี๋ยวถ้าเป็นไปได้จะซื้อโปเกมอนในตำนานให้หนึ่งตัวมันก็บอกเอาการ์ดอน พอบอกเอาการ์ดอนปุ๊บผมก็กะว่าจะซื้อให้แบบแบบรอตั้งนานนะรอนานๆไปรอประมาณเปิดเทอมคือเดือนพฤษภา อืม แต่ทว่า ผมเซอร์ไพรส์ไม่ได้เนื่องจากมันไม่ตอบอะไรกูเลย เพราะฉะนั้น หาไม่ไหวไม่ต้องเอาล้อเล่นล้อเล่นการ์ดอนนะฮะเป็นไซส์ฮักนะฮะอืมเป็นไซส์ที่ถือว่าใหญ่ ตัวนี้ไซส์ก้าเป็นไซส์ original แต่ตัวเล็กจังวะ ส่วน เรควอซ่าเป็นไซส์ฮักนะฮะ มากินไปต่อ ไปสำรวจแมปดิ นี่ตรงนู้นไม่เกาะ เออใช่ใช่ตรงนู้นไม่เกาะ อืมเท่อะเหมือนเหมือนเหมือนมันบินโดยไม่ใช้อะไรอะ เหมือนพวกอะไรการ์ตูนภาพยนตร์เรนเจอร์อะอืม มันบินแบบมันมันขึ้นยานใช่ไหมเออเหมือนท่ายืนในนั้นเลยอะเออใช่ใช่ใช่เหมือนท่าเหมือนท่ายืนเลยอะในของการ์ตูน พวกภาพยนตร์หนังเรนหนังอะไร มาเจอร์หรือเรนเจอร์อะไรพวกเนี้ยในเมื่อตอนอยู่ในยานแบบอะไรวะ เออเช่นโกไคเจอร์ป่ะ ที่มันอะไรวะอยู่ในอยู่ในช่วงหุ่นยนต์นะแล้วมันจะยืนอยู่อย่างเงี้ยเออ เฮ้ยเท่เท่เท่ ที่ผมชอบมาเล่นเซิร์ฟนี้เพราะว่าหนึ่งโปเกมอนในตำนานราคาถูก แต่ถามว่าผมเติมไปกี่ทูในครั้งเดียวสามร้อยทูครับวันเนี้ยเพิ่งเติมสดๆสามร้อยทู นี่ไงโปรโมชั่น เติมเงินด้วยบัตรสามร้อยรับเทพฟรี เติมเงินด้วยบัตรห้าร้อยรับเทพเอสฟรีจำกัดแค่ห้าคนเท่านั้นซึ่งดูช้ากว่าห้าคนเหรอวะ เออแต่ผมก็อิจฉานี่นะเติมเงินคูณห้าวันนี้ถึง สิบเก้านาฬิกาเท่านั้นนะครับด้วยบัตรทูห้าร้อยแถมฟรีกรีนินจาเกโคงาเอส หนึ่งคู่ผสมพันธุ์ได้จบ ซึ่งผมก็คิดว่าผมเอาแค่สามร้อยก็พอละ แถมมันมีโปรโมชั่นหนึ่งนะครับที่มันเขียนว่า นี่ไง โปรโมชั่นพิเศษเติมเงินคูณสองวันเสาร์อาทิตย์บวก กล่องสุ่มเทพมีจำนวนจำกัดคือ มันหมดไปแล้วเหรอ อืม คือมันแบบวันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับเออผมเลยกะว่าจะเติมวันนี้แต่ที่ไหนได้ จริงๆผมรอกะว่าให้เค้กซ่าซ่ามันพาไปเติมแต่ปัญหาคือ มันไม่มาจนต้องขี่จักรยานออกไปซื้อเองพอกลับบ้านมาผมได้รู้สึกตัวอะไรบางอย่างได้ครับ หัวร้อนหัวมันมีอุณหภูมิเนื่องจากไปตากแดดมาเหงื่อเหงื่อโชกเลยตรงหัวเนี่ย นะฮะถือว่าวันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟแล้ว <coughs> เดี๋ยวถ้าเป็นไปได้จะทำเป็น story ไม่ต้องเป็น story ก็ได้มั้ง แบบ cast ธรรมดาเลยเนาะ เออ เนี่ยอยู่อยู่น้ำบนเนี่ยเออใช่ นี่แหละมาไอ้อะไรวะเรนเจอร์วะ นินนินเจอร์เออ ไม่รู้ละ ไม่รู้ละเออ เออเนี่ยฮะเท่นะเท่นะเนี่ยถ้ามองเงี้ยเฮ้ยเท่เฮ้ยไปโอมอะไรวะตรงนี้ <coughs> เซิร์ฟนี้ก็ มีมีโตโต้บอกว่าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่โตโต้ดิมีคนบอกว่าเซิร์ฟนี้มีคนเกรียนเยอะก็ต้องระวังกันหน่อยนะฮะเผื่อมีคนเกรียนนะฮะ เช่นเมื่อวานนะฮะผมเจอคนแบบว่าพิมพ์มาว่าเฮ้ยเขาเกรียนเลควาซ่าผมไปเขาเกรียนเลควาซ่าผมอะไรเงี้ยเออ ผมคิดว่าผมต้องระวังบ้างละ นะฮะ โอเคฮะวันนี้ก็แค่มาโปรโมทบอกเล่นๆนะฮะ อันนี้ จะมาเป็นโปรโมทเลยดีป่ะ หรือจะเอาเอาเป็น เอ้ย เอเลบู เฮ้ย เอเลบูฟุจี แงะสวัสดีเอเลบูโอ้โหสามสิบอ่ะ บอลพอไหมเนี่ย
Electabuzz.
เฮ้ยทำไมแขนด้านใน จะบอกนะว่าเขาสร้างซีนไม่ดี โอเคช่างเถอะ เพราะฉะนั้นแขนด้านในเขารู้สึกเหมือนสร้างไม่ได้สร้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแขนแขนด้านใน
Electabuzz.
เอเลบูไม่ไม่จับก็ได้ไม่จับก็ได้ เดี๋ยวมันจะเสียเวลาคลิปนะฮะระหว่างนี้ผมก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับเป็นการโปรโมทเนาะเออ เออทั้งโปรโมททั้งเป็นอันเนี้ย ทั้งโปรโมททั้งเอ่อมาเล่นเลยอ่ะแล้วผมจะเล่นเซิร์ฟนี้คือถ้าเป็นไม่ได้จะเล่นเซิร์ฟนี้ทุกวันนะฮะแบบ ถ้าเล่นปุ๊บก็ไปถ่ายอะไรเงี้ยเพราะว่ามันใช้เวลาลงนานนะฮะเออ และ สำหรับตอนนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ เออลืมบอกลืมบอกลืมบอกประโยคลืมบอกประโยค ถ้าชอบกดไลค์ เพื่อเป็นค่ายูทูบเบอร์เป็นค่า caster ให้ผมด้วย และกด sub เพื่อจะได้มาดูคลิปและกดไลค์ให้ผมด้วย เออนะ <laughs> พูดเฮียอะไรเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนี้อะไรอ่ะ Extreme ยู เอ็ม คุ้มมาเนี่ย โอกาสเกิดก็ตำนาน สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยอ่ะ อืม จบคลิปเลยแล้วกันครับ อ่ะ ทุกคน ทุกคนมาลาหน่อยทุกคน ทุกคนมาลาหน่อย มาลาหน่อยทุกคน อ่ะกดผิด ทุกคนออกมาลาหน่อยทุกคนออกมาลาหน่อย ลาด้วยท่าสวยๆงามๆทางไหนวะ หันหันหันเร็วกว่าท่า โดนบังแฮะ เออ หันหันเอออย่างนี้แหละครับ อ่ะลาเลยลาเลยบ๊ายบาย